18 คนแน่ ว้าว my god สวัสดีค่ะ เฮ้ย หัวเถิกอะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารัก จริงอะเปล่า น่ารักแล้วติดตามหรือยัง เฮ้ย น่ารักแล้วติดตามยัง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ เฮ้ย วันนี้หน้าฟูนะเว้ย จะบอก สวัสดีนะ มาร์ติน เต้นโอน 20 อุบาทว์ อุบาทว์ มาร์ตินอย่าอุบาทว์ โอน 1,000 อะ เดี๋ยวลุกเลย โอน 1,000 เดี๋ยวลุกเลย เต้นไร เต้นไม่เป็น ไม่เคยเต้น ชีวิตเนี้ยเต้นไม่เป็น ถ้าไม่ใช่ร้านเหล้าไม่เต้นหรอก โอ้โห โอนมาก่อนมาร์ตินเดี๋ยวเต้น โอนมา เดี๋ยวเต้นเลย เดี๋ยวลุกเลย ถ้าสแกนเลยอะ อย่างนี้เลย คุ้นๆ หนู อย่าตลกลูก หนูอย่าตลก หนูอย่าตลก อะไรนะ บิด ไอเอิญอย่าดี บิดอีก ไม่บิดค่ะ รุ่นนี้ไม่เคยบิด หนู หนู รุ่นนี้พี่ไม่เคยบิด หนูลูก เฮ้ย อย่าเด้อสู เนี่ย คือถ้ารายการเงินเข้า 20 บาทนะ เดี๋ยวลุกขึ้นเต้นให้มาร์ตินดู แต่ว่าเต้นส่วนตัวได้ไหม คำถาม สวัสดี แล้วกูล่ะ วันนี้คนเยอะ เออ ทำไมวะ นมใหญ่ไง อุบาทว์ ปิดก่อน คนแป๊บนึงอ่านก่อน โอ้ย โอ้ย ทำไมตอนแรกของเยอะแบบนี้นั่นดิ เออ ทำไมวะ คอกี้ทำอะไรไม่รู้ค่ะ ลองส่งมาก่อน คอกี้คืออะไรไม่บอกหรอก ลองส่งมา พี่ซันนี่สวัสดีนะคะ คือสองรอบแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับใจส้ม ใครโอน เต้น อยากโดนบินอีกไหมไลฟ์ กูจะบอกว่าถ้ากูโดนอีกรอบนึงอ่ะคือกู ไลฟ์กูปิดไปแล้วนะ สวัสดีนะคะคนดูไหนเพื่อน ไม่รู้ค่ะคุณพี่คิดว่าหนูรู้ไหมภาษาใต้นั้น คือคุณพี่พิมพ์ดีๆนะหนูบล็อกพี่ได้เลยนะคะ หลอกคนดู พี่คือหนูอะมีหนูรู้แต่พี่ไม่ต้องพิมพ์กับหนูก็ได้ กรุณาแหกตาก่อนอ้าปากนะคะนี่ ไม่เอาใจเย็นไม่ด่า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  ต้องมีแฟนเป็นคนใต้แล้วไหม ตรงล็อกตรงสเต็ป อย่ามึง อย่าว่ามาร์ติน เราไม่เคยรุนแรงกับมาร์ตินนะ หยุดดีพวกเคี้ยพวกนี้แม่งผู้อย่ากูเงียบกันมาตั้งนานควาย มึงแม่งเดี๋ยวกูบล็อกคนนี้ก่อนกูหมั่นไส้ บล็อก นี่จบ แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วย มีแต่มาร์ติน ไม่เอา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  ไม่เอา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  ไอ้นี่หยุดอย่าแพ้เสียงในหัว มึงอย่าเดี๋ยวกูแพ้เสียงในหัวกูแบบหลุดพูดขึ้นมาทำไงอะ ไม่เอาอย่าแพ้เสียง ไม่เป็นไรแต่ว่า กูอยากพูดออกมามากเลยตอนเนี้ยมึงกูอยากพูดอะอยากแบบ สวัสดีจ้า กูมาคนดูอ่านหมดละชมพู่คนดูกลัวมึงปะเนี่ย มาร์ตินวันนี้มาร์ตินไม่กิน KFC หรอ มารอ พอฮะคืออะไรนะงง หาสปอนเซอร์ support นักบอลค่ะ หาสปอนเซอร์ support นักบอลค่ะ เล่นเก่งมากค่ะใครที่จะซื้อตัวก็ทักไปค่ะ คนดูมีหลายคนแต่ถามคนเดียว ทุกคนทำอะไรคะทุกคนไม่กินข้าวเหรอคะทุกคนกินข้าวยังคะ จบไหมชมพู่ ชมพู่จบไหม ใช่ค่ะพิเศษใส่ไข่ไปเลยค่ะรุ่น อายุเท่าไหร่ครับ21ค่ะ มีสปอนเซอร์ค่า KFC ไหมครับ ก็ถ้ามาตินทำตัวดีก็อาจจะมีก็ได้ค่ะ ไม่เอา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  อย่าทำแบบนี้แน่ๆอย่าแพ้เสียงในหัว สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เอาวันนี้เราจะไม่แพ้เสียงในหัวนะคะไม่ค่ะ สวัสดีนะคะคนดูโห100 กว่าคนโห ดีจ้าแจงเบบ สวัสดีจ้า ส่งขวัญให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ กูก็ยิ้มตลอดอยู่แล้วชมพู่กูไม่เคยจะยิ้มไม่หุบ